ไปแล้ว
กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ นัดน้อง GR200 ใช่ไหมครับ GR 200R เนาะ GPX GR 200R ไปทำเปลี่ยนท่อใหม่
ครับผม ใช่ ครับ
ผมก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาดูไอ้ท่อแล้วก็เสียงท่อว่าไปเปลี่ยนยังไงราคาเท่าไหร่ แล้วมันเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างเรามา รอชมติดตามเราเข้ามาดูนี่นะครับ นี่ครับพอเปลี่ยนท่อแล้วเราลองถ่ายรอบๆดูนะครับเปลี่ยนท่อแล้วมันจะรูปทรงประมาณไหนเนาะ เราลองถ่ายห่างๆก่อนก็ได้ครับว่ามันสวยขนาดไหนเพราะมันสวยนะ <laughs> มือกล้องจำเป็นครับใช้น้องถ่าย
มันก็จะเป็น
ถ่ายดูข้างหน้านี่ก็ได้ครับ ผมว่ามันสวยเลยนะ
ผมมาจากข้างหน้านะดี
นี่ช่วงประมาณเนี้ยสวยเลย นี่ก็เป็นรถของน้องมาร์คที่เราเคยรีวิวไปเลยนะครับผม วันนี้ไปเปลี่ยนท่อมาแล้วแสงมันใกล้จะหมดด้วย ผมก็ต้องหามุมที่มันแสงได้นะครับ เราลองมาถามน้องมาร์คหน่อยไอ้ท่อตัวเนี้ย ได้มาราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ1,400 1,500ครับประมาณนี้
ประมาณ 1,400 1,500เนาะสั่งจากไหนครับนี่
ใช่ Shopee ครับผม
Shopee เลยใช่ไหมครับอันนี้ได้มาทั้งหมดนี้เลยไหม
ครับผม ทั้งหมดเลยครับ
มาถึงนี่เนาะเป็น slip-on นะครับเนาะ
ครับเป็น slip-on ครับ
1,400 1,500ได้ทั้ง ท่อตัวนี้แล้วก็ปลายดึงเลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยครับ
แล้วมาติดตั้งเองเลยใช่ไหมครับนี่
ติดตั้งเองครับเมื่อวานเลย
โอ้แจ๋วเลยอันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหม
สดๆทำเองหมดครับ
เดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงหน่อยเนาะ
ได้ได้
เดี๋ยวเรามาใกล้ๆเลยครับฟังเสียงใกล้ๆเลย โอ้ยสวยมากเลย นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยแสงพอไหมเห็นไหม ถ้าสั่งมาแล้วมันให้อะไรบ้างนะครับให้คอให้ปลายแล้วก็ให้อันนั้นไหมจุกลดเสียงใช่ไหม
ให้ครับผม
ก่อนหน้านี้จุกลดเสียงมันหลุดออกใช่ไหม
ให้ครับ
ขี่มาล่าสุดเลยใช่ไหมครับนี่
ล่าสุดเลยเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลย
หมดปอกมาโอ้โหหล่นเลย
โอ้ เป็นยังไงเดี๋ยวผมถามหน่อยเป็นยังไงคืออัตราเร่งมันดีขึ้นไหม รู้สึกว่าแปลกกันไหมแปลกขึ้นไหม
มันโล่งครับมันไม่ค่อยเท่าไหร่
มันโล่งเฉยๆเนาะรู้สึกมันโล่งเนาะโอเคแล้วเรามาฟังใกล้ๆเลยครับผม
ใช่ครับ
โอ้ เดินเบาเนาะ
เดินเบาครับ
เฮ้ยไม่ดัง กำลังมวน
ว่า
กำลังเพาะ
ผมว่านั่งแล้วโอ้ผมอยากได้
เดี๋ยวขอประมาณ 4,000 รอบก่อนเนาะ
ครับผม
กำลังเพาะเลยนะ
โอ้ดับเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอถามหน่อยครับ เวลาเราขี่ไปมันรู้สึกมันอั้นไหมหรือมันอั้นไหม
มันอั้นครับ
มันอั้นเนาะ
ใช่มัน
มันอั้นกว่าไอ้เพราะว่าที่กี้พี่บิดแล้วมันไม่ค่อยมา
ใช่
มันอั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับรู้ไหม
มันโล่งครับพี่แล้วมันไม่
มันโล่งเกินไปใช่ไหม
มีท่อพักอะไรไงมันโล่งไปเลยไงใช่
อ๋อ แล้วมันการขี่มันมีผลอะไรไหม
ก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ
ไม่มีเท่าไหร่เนาะแต่เสียงว่าพี่ว่ามันโอเคนะ
ใช่ ใช่
อย่าไปเบาเลยเราเปลี่ยนท่อมันต้องลั่นแล้วแต่มันก็ไม่ได้ดังลั่นมากไงมันลั่นโอเค
<laughs> ครับ
นี่ครับสวยสวยเลย อยากลองขี่ยังแต่ไม่ได้เตรียมกล้องอะไรมาเลยวันนี้มืดค่ำแล้วด้วยครับดูบรรยากาศ
ก็ ขี่แค่นี้ก็ได้นี่พี่
เดี๋ยวลองขี่ให้ฟังเสียงผ่านเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวให้น้อง
ก็ฟังดู
ตอนฟังเสียงตอนขี่นะครับ
ครับผม เอาสักหน่อยเบิ้ลมันไม่รู้หรอกมันต้องขี่สักหน่อย <laughs> ไปแล้ว อืม
โอ้รู้สึกว่าได้ลมมากขึ้นเลยนะ <laughs> ได้ลมกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ไงพี่ <laughs> ใช่
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหผมน่าจะเพิ่งขี่ดังใหม่ๆมั้งผมกลัวคนด่าไงมัน
ไม่ดัง
ไม่ใช่
บ่ดังครับบ่ดังเอาเลยเดี๋ยวสิมันต้องมีเสียงมาเลยว่าเฮามา หันมาทางนี้ก่อนแสงมันหมด
ครับผม
เป็นไงเท่ไหมนี่
อืมเท่เท่
เท่ป่ะ
เออแต่ว่าเวลาขี่ไปมันก็บ่ดังปานใดเดะล่ะ
บ่ดัง
แม่นเวลา
เขาขี่เขารู้สึกว่าดังคือ
ขี่ผ่านมา เราอยู่ใกล้บ่เราขี่รถมันอยู่ใกล้ท่อบ่มันคือดัง
แล้วอย่างนึง เราไม่เคยชินเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่เคยชิน ขี่ ครั้งแรกที่พี่เปลี่ยนมันก็ดังมากเหมือนกัน
เออ
โอเคเลยถือว่าได้ราคาดี ยังไงเดี๋ยวไงก็ฝากติดตามในเฟซเนาะของน้องมาร์กเนาะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มีอะไรก็ไปถามน้องมาร์กได้ครับเกี่ยวกับ GR200 คันนี้เพราะว่าน้องมาร์กก็เป็นคนแต่งเองทำอะไรเองหมดใช่ไหมครับ
ทำเองหมดครับผม
โอเค
<chuckles>
ตัวนี้ถ้าอยากทราบอะไรอยากอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมถามน้องมาร์คให้เนาะแล้วก็อยากไปถามเฟซส่วนตัวไปติดตามน้องมาร์คได้นะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้ผมกับน้องมาร์คจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม วิวโคตรสวย